ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการ Funny Clip อารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจพฤติกรรมยอดแย่ที่หลายคนเนี่ยเจอบ่อยจนมองว่าเป็นเรื่องปกติเลยครับ
ค่ะวันนี้นะคะจะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีความรับผิดชอบกันให้เยอะๆ กับเรื่องที่เป็นปัญหาหมักหมมมานานค่ะ นั่นก็คือมลพิษทางอากาศค่ะ
เพื่อนๆเคยเจอกันไหมครับเดินถนนแล้วถูกรมควันด้วยกลิ่นไก่ย่างหมูปิ้งหรือว่าสารพัดอาหารปิ้งย่างตามทางเท้าเลยครับผมบอกเลยนะครับว่ามันคือคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับที่สูดเข้าไปกันเนี่ย
จริงๆ เนี่ยมันยังมีหนักกว่านั้นอีกนะคะพี่ปอนที่จี้เจอเนี่ยก็คือเผาหญ้าเผาขยะ เวลาขับรถผ่านเนี่ยควันเนี่ยมันยังเข้ามาในรถแล้วก็ติดเสื้อติดผมบอกเลยว่าแบบอารมณ์เสียมาก
และที่สำคัญนะครับควันพวกนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวการของปัญหา PM 2.5 ด้วยครับ
งั้นเรามาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันกับ Funny Clip ตอน
หมอกหรือควัน
ไปชมเลยค่ะ
ขอโทษ ที่ทำให้แม่โกรธขอโทษ ที่พ่อต้องเสียใจ
ชัว
ขอโอกาสให้เรา
ชัวชัว
กลับไปทำความดีใหม่ จะได้ไหม
จะได้ไหม
จะได้ไหม ขอเป็น
เป็นคนดีของสังคม
เฮ้ยพี่เสกขอใจสั่งมาก่อนพี่เสก
โอ้ โอ้ย
โอ้ยควันอะไรเนี่ย จะลมควันกันเลยหรือไง
เออนั่นนะเด้
อาม่าหรือทำอะไรเนี่ย
ขับรถ
เกียร์ออโต้หรือเกียร์กระปุกอะ
เกกระปุก
กระปุกเล็กหรือกระปุกใหญ่
กระปุกใหญ่อะ
โอ้ยก็เห็นอยู่เนี่ยจุดธูปเนี่ยอาม่า
ก็รู้แล้วจะถามทำไมอะ
แล้วหรือจะจุดทำไมเยอะแยะ
ว่าจะแก้บนท่านเทพ
อ๋อเทพโพงาม
เทพลีลา
โอ้ยจะแวะไปทำไมรามคำแหงเด็กก็เข้าทาวน์อินทาวน์ซะนี่
อาม่า
จุดธูปไหว้เทพเป็นความร่ำรวยอยู่
โอ้ยจุดทำไมเยอะแยะคนสวยมารบกวนคนอื่นเขา
ถ้าจุดน้อยก็ไปไม่ถึงท่านเทพสิ
โอ้ยแต่ตอนเนี้ยมันมาถึงปอดอัวสองคนแล้วเนี่ยคนไทยมีปัญหาก็เพราะมีคนต่อมสำนึกอักเสบเหมือนลื้อเนี่ยมากเกินไปอาม่า
มาไม่ต้องสนใจค่ะท่านเทพรออยู่จุดต่อ
ใช่ใช่ใช่
ยังอีกยังอีก
รวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวย
ใส่ไหว้เทพทั้งวันแล้ว
พอแล้ว
อามิ้งเปิดดูสิ อุ้ยมันมีแล้ว อากงอ่ะ ใกล้เสร็จแล้วเป็ดลมควัน
โอ้โห อะไรอีกเนี่ย
อาม่าบอกว่าอากงอยากกินเป็ดลมควัน
ใช่เข้าฝังวะ
แล้วทำไมลือไม่ไปซื้อเอา
อากงอยากกินฝีมืออ้ว
โอ้โหอากงอยากกินฝีมือมาก อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวมาได้ขึ้นไปถามข้างบนแล้ว
ไอ้ ใช่ไงว่าตายอ่ะ
แต่ตอนเนี้ยลือกำลังจะทำอ้วสองคนตายเพราะควันนี่แหละ
อ้วไม่สงหัวอ้วอยากกินอ้วต้องทำเว้ย
ใช่มากอากงรออยู่เราลมควันเป็ดต่อดีกว่า
ถูกต้อง
แปลมีดมา
จะเสร็จแล้ว
จะฟันอาม่าเลย
ภาษาเป็ดกินเนี่ยบ้า
แล้วมา
เฮ้ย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 
ไปเข้ามาเลย
ของผัวอ้วเอากลับมา
ร้อนร้อน
ของผัวอ้วนะ
โอ้ยร้อนร้อน
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
โอ้ขี้ขโมยอ่ะ
ลมควัน
นิสัยไม่ดี
มีน้ำจิ้มไหมเอาน้ำจิ้มไหม น้ำจิ้ม โอ้โหฉุยเลยหอมฉุยเลยโอ้โห อาม่าเสียกงมากนะตังค์ไปใช้นะโอ้ให้เหรอเอาไปใช้เลยใช้เยอะๆเลย
อาม่าใครวะ
อาม่าเราไง
เฮ้ยเราคนละลูกคนละพ่อ
อาม่าบ้านนี้ก็ได้
เผาบ้าเผาบ่ออะไรเนี่ยมันเป็นมลพิษ เกิดฝุ่น AM
เขามีแต่ PM แก่แล้วอย่างเงี้ย
ก็อ้วชอบฟัง AM
ขึ้นอะไร
มีแก้ตัว
พวกพี่สองคนหยุดเผากันเลยนะ
หยุดไม่ได้หรอกแต่ถ้าหยุดรักน้องง่ายกว่า
น้องน้องน้องก็หยุดเผาใจไม่ได้แล้วเผาทีไรใจพี่ละลายที
หรือหยุดเผาเลยไอ้พวกต่อมสำนึกอักเสบ
เขาด่าเขาด่าเขาด่า
ไม่หยุดทำไมอ้วเผาหน้าบ้านอ้วทีเรือ
ใช่
เป็ดจุดทูบหน้าบ้านอ่ะยังไงอ้วก็ไม่หยุด
หยุดรักมากเหรอ
บอกให้หยุดเผา หยุด
ไม่หยุด
หยุด
ไม่หยุด
หยุดหยุดทั้งสองบ้านนั่นแหละ ประเทศไทยมีปัญหาก็เพราะมีพวกต่อมสำนึกอักเสบแบบพวกคุณเนี่ยเผากันอยู่ได้
หยุดตรงนี้ได้ไหม
ทำอะไรเนี่ยหัดมีความรับผิดชอบกันบ้าง คนอื่นเขาเดือดร้อนกันหมดแล้วเนี่ย สังคมมันถึงวุ่นวายแบบนี้
โอ้ก็ทำอะไรอยู่ในเขตบ้านวะ ว่าไม่ผิด
ผมก็ไม่ผิดเผาหน้าบ้านผมอ่ะ
เอางี้ครับผิดทั้งคู่แหละผิดกฎหมายตามมาตรา 25 เผาขยะหรือสิ่งอื่นใดที่ทำให้เกิดมลพิษเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียสุขภาพมีโทษตามกฎหมายครับ เข้าใจไหมป้า
ค่ะกลัวแล้วจ้า
แปลกๆปะวะ
ได้กลิ่นอะไรไหม
นั่นสิมันไม่ได้มาจากตรงนี้นะ
โอ๊ยเพิ่งจะเคลียร์สองบ้านเสร็จ บ้านไหนเผาอีกแล้ววะเนี่ย
เฮ้ย อาม่าจุดธูปขอหวยอยู่ในบ้านนะ ไอ้ยาตายแล้วอ่ะทำไงอ่ะทำไงเนี่ย
ตอนนี้ใครผิดไม่ผิดไม่รู้อะไปช่วยกันดับไฟก่อนเร็วไปเร็วมาเร็วเร็วไป บอกแล้ว
สมหน้า
ไม่ต้องไปช่วยหรอก
เดี๋ยวมันก็ลามมาบ้านเราเอง
เฮ้ยบ้านเราเฮ้ย ไหนจุดตรงไหน
เป็ดอาม่ายังอยู่เลย
ยี่เป่ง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 
ไอ้ขี้ขาบอยเอาของมา
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
โอ้โหกลายเป็นว่าแต่ละบ้านเนี่ยแข่งกันสร้างหมอกแล้วก็ควันกันเองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเผาขยะหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ
เรียกได้ว่าศีลเสมอกันสุดๆ
จริงเลยครับคนไทยเนี่ยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจกันมากขึ้นในทุกๆปีนะครับผมบอกเลยว่าน่าจะจับคนพวกนี้มาขังหมู่เลยเพื่ออากาศกรุงเทพเนี่ยจะสะอาดขึ้นบ้างนะครับ
โอ้โหน่าสนใจมากเลยค่ะงั้นเราไปฟังความคิดเห็นของทุกคนกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยครับ
เวลาผมขับรถไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยบางทีมันก็จะมีคนเผาที่เผาขยะอะไรพวกเนี้ยครับรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยแล้วบางทีเราได้กลิ่นควันเนี่ยครับมันก็เหม็นก็คงจะเดินเข้าไปบอกว่าพี่จริงๆมันไม่ควรเผานะครับอันนี้มันพื้นที่สาธารณะมันรบกวนคนอื่นเขาเกิดลามไปติดบ้านหลังอื่นขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะเรื่องใหญ่นะครับ
คือผมเข้าใจนะครับว่าบางทีมันเป็นเรื่องของประเพณีความเชื่อแต่ว่าโลกของเราทุกวันนี้มันก็ร้อนขึ้นทุกวันเราอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยบ้างผมเคยเห็นเขามีแบบจุดธูปจุดเทียนอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือหลอดไฟผมว่าอันนี้มันก็น่าสนใจดีนะครับ
ที่พูดในคลิปเรื่องจุดธูปเนี่ยยังเป็นเรื่องเล็กค่ะเรื่องใหญ่จริงๆต้องนุ่นเผาหญ้าเผาขยะไหนจะลดควันดำโรงงานอุตสาหกรรมอีกไม่รู้เมื่อไหร่จะแก้ปัญหาได้สักทีในฐานะที่หนูเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะก็อยากจะขอฝากลุงป้านาอาให้ช่วยเหลืออนาคตที่สดใสเหลืออากาศสะอาดไว้ให้พวกหนูบ้างเถอะค่ะ
ชัดเจนนะครับว่าคำร้องขอของคนรุ่นใหม่เนี่ยมีใครฟังแล้วเจ็บจี๊ดบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ยมันก็เริ่มมาจากเรื่องเล็กๆเนี่ยแหละค่ะเหมือนในคลิปนี้เลยสุดท้ายเรื่องเล็กๆของหลายๆคนมันก็รวมกันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศแล้วก็กลายเป็นปัญหาของโลกในที่สุดค่ะ
ถ้าทั้งโลกเนี่ยเขารณรงค์กันแก้ปัญหาอย่างจริงจังเราก็น่าจะจริงจังกันสักทีนะครับ
พี่คะเพื่อนบ้านของหนูอะค่ะเขาเปิดร้านอาหารหน้าบ้านแล้วก็ยังขายปลาเผาคล้ายๆกับในคลิปเลยค่ะควันเนี่ยลอยเข้าบ้านหนูทุกวันเลยหนูควรทำยังไงดีคะไม่กล้าไปเตือนนะคะกลัวผิดใจกัน
คุยกันดีๆด้วยเหตุผลครับ แล้วก็บอกเขาว่าเราเดือดร้อนมันอันตรายมาก เพราะว่าถ้าเราต้องสูดดมควันพิษทุกวันเนี่ยก็ช่วยหาทางแก้ไขกันหน่อยครับ
แต่ถ้าเขาไม่ฟังเนี่ยผิดใจก็คงต้องยอมค่ะ คนดีเกรงใจ คนไม่ดีเนี่ยก็ยิ่งได้ใจค่ะ เราต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เขตหรือว่าตำรวจเนี่ยให้มาช่วยตักเตือนว่ามันผิดกฎหมายแล้วมันก็มีโทษจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การมีความรับผิดชอบนะครับคือกุญแจอีกดอกหนึ่งของความสำเร็จในชีวิตเลยนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามก็สำเร็จได้ด้วยความรับผิดชอบครับ และมันก็ยังนำพาไปสู่สังคมที่น่าอยู่อีกนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นของพวกเราทุกคนนะคะ
พฤติกรรมการเผาหรือสร้างมลพิษทางอากาศทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนแล้วส่งผลให้ประเทศของเราและโลกเกิดภัยพิบัตินั้น ขาดจิตสำนึกพลเมืองในข้อใด จิตสาธารณะ ความมีเหตุผล ความรับผิดชอบ ส่งคำตอบที่โดนใจ 10 ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้าภายในวันที่ 6 กันยายน ถึงวันที่ 8 กันยายน 2568
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานไปกับข้อคิดดีๆ แล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา